ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับศึกวันทรงชัยครบรอบ สี่สิบ ปีชีวิตการเป็นโปรโมเตอร์ของทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับเก็บค่าดูค่าชมได้ สองล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่างชาติตรึม สองร้อยหกสิบหก คนครับ มาดูมวยคู่ที่สองของรายการครับเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์หรือว่าเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรเจอกับทางด้านของทวีทรัพย์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือสายันเล็กอบต.กัมพีครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับปล่อยตัวยกที่สามมาครับ เป็นทางด้านของทวีทรัพย์หรือว่าเจ้าสายันเล็ก ได้เปรียบอยู่สองช่วงตัวครับ รูปร่างสูงยาวครับส่วนทางด้านของเสือใหญ่ประเภทบอนไซมหาภัยครับแหม่ฮุกซ้าย แข้งขวามาครับ สายันเล็กแหม่จะต่อยขวาไม่มีจังหวะครับ พยายามจะสอดในไม่ได้ครับเสือใหญ่ตั้งแขนไม่ดีครับกรรมการไพฑูรย์แยก เสือใหญ่เดินต่อครับ เสือนะครับไม่ใช่แมวเชื่องเชื่องครับเจอแข้งซ้ายของสายันเล็กหรือว่าเจ้าทวีทรัพย์ ฮุกซ้ายครับกำปั้นซ้ายทีนึงไม่มีโอกาสได้เงื้อถนัดถนัดเลยครับ ฮุกซ้ายครับ โยนเข่าซ้ายมาครับทางด้านของทวีทรัพย์ ตีเข่าขวาครับเสือใหญ่ เดินลุยต่อครับ ชกกับใครก็ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างหรอกครับ ประเภท เตี้ยสั้นแต่ว่าจุดแข็งก็คือพลังกำปั้นอันหนักหน่วงครับ แต่บางวันนี่ต่อยเขาไม่นับไม่น็อกโอกาสแพ้สูงครับโดนเตะล่อเป้า กรรมการไพฑูรย์ครับแยกออกมา กำปั้นขวาครับแม่ต่อยทุบๆเจอศอกขวาฮุกซ้ายมาครับเสียบเข่าขวาครับทวีทรัพย์ ชื่อน่ะเป็นมงคลนะครับ ทวีทรัพย์ คือทรัพย์สมบัติมากมายยิ่งขึ้นครับเจอศอกขวาฮุกซ้ายฟันศอกขวาครับโอ้โห มาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านของเสือใหญ่ แต่ว่าทวีทรัพย์นี่ยังนิ่งอยู่ครับ อ้าว แม่เกี่ยวเกี่ยวขาแล้วดันล้มครับกรรมการเตือนหน่อย ฮุกซ้ายไม่ถึงครับ เจอแข้งซ้ายของทวีทรัพย์กวาดหน้ากำปั้นขวาครับทวีทรัพย์ รวดเร็วปราดเปรียวครับ แหมกระตุกเหลี่ยมครับแล้วก็ตีเข่าขวาเจอเด้งตีขวาโต้ครับเด้งตีเข่าขวาครับทางด้านของเสือใหญ่ เสียชายสุโขทัยครับ ให้การสนับสนุนครับแตกซะแล้วครับเนี่ยครับเจอศอกขวาของทวีทรัพย์ครับ ดูครับเสือใหญ่ครับ อ่า หน้าตานี่เหมือนเสือครับแต่ว่ารูปร่างนี่เหมือนแมวครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับ ตีเข่าขวาครับทางด้านของทวีทรัพย์ปล่อยตัวยกที่สี่มาครับตลาดหลักทรัพย์ยังอยู่ราคาเดิมครับสองช่วงตัวครับ น้ำเงินได้เปรียบครับฮุกซ้ายต่อยล่างเอาเจอศอกขวาอีกแล้วครับ รอบวกอยู่แล้วครับทางด้านของเจ้าทวีทรัพย์ นี่เป็นไฟแรกนะครับที่เปลี่ยนชื่อ อื้อหือเขี่ยขาหน้าแล้วก็แทงเข่าซ้าย ก็ถือว่าเป็นการแก้ทางมวยเข่ามวยหมัดครับ เขี่ยขาหน้าพอเขี่ยขาหน้าเสร็จปุ๊บนี่โฟกัสนี่ไม่ได้ละ ถีบซ้ายไปครับ แข้งซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ วางแข้งซ้ายครับ ต่อยไม่โดนเลยครับทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ ตีเข่าขวาแต่ว่าลูกบู๊ลูกสู้ไม่ต้องห่วงครับ ลูกศิษย์ของเสี่ยชัยสุโขทัยไม่ต้องห่วงเลยครับหัวใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่สิ้นเสียงระฆังไม่มีท้อครับ กรรมการสับมือชกเดินเจอเดินเข้าไปเจอแข้งซ้าย เนี่ยครับต้องตั้งแขนไว้ให้ดีอ่าจะต่อยเขาอือหือเจอเข่าซะเต็มพุงครับ เดินครับ เสือใหญ่โอ้โหเจอแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายอีกแล้วครับ สั้นกว่าชัดเจนครับแขนกับขานี่สั้นกว่าชัดเจนครับ อืมต่อยก็ไม่มีจังหวะได้คือเงื้อไม่ถนัดนะครับ เงื้อไม่ถนัดจริงๆครับ คือได้ต่อยเลยนะครับแต่ว่ามันโดนไม่โดนจุดฮะ ก็เรื่องอะไรจะให้ต่อยถนัดถนัดแหละครับทวีศักดิ์ก็คงจะคิดอย่างนั้นนะ เดินต่อครับเสือใหญ่ครับ เจอแข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายครับ ผลักออกครับทวีทรัพย์ เสือใหญ่ครับพยายามต่อยครับ แล้วก็รัดใต้ปีกตีครับ โอ้นี่เรื่องของราคากลางอากาศนี่ไปไกลแล้วนะครับ สามสิบ สี่สิบ ช่วงตัวนะครับ แข้งซ้ายเอาฮุกซ้ายไม่โดนครับ คือปัญหาถ้าเกิดโดนแล้วจะเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้ยังแทบจะไม่โดนเลยครับเอาแทงเข่าขวาครับเสือใหญ่ ตีตีตีเข้าไปครับพยายามจะดันเอาดันเข้าเชือกตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับเสือใหญ่ครับ พยายามเร่งขึ้นมาครับ ถีบซ้ายไปครับ แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับโอ้แล้วปักศอกขวาครับย้ำไปที่เดิมครับแผลเก่า หมดยกสี่ครับ อืม กลางอากาศไปไกลนะครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดนี่มาปล่อยตัวครับ เอาในยกสุดท้ายนี่ทวีทรัพย์เป็นต่อแค่ หกหนึ่ง เท่านั้นครับ กำปั้นขวาซ้ายขวาโอ้เดินต่อยมาสี่ยก ทำเป้าไม่ค่อยจะเจอครับ ทีมงานต้องแก้เกมกันใหญ่แล้วครับชายสุโขทัยกล้าเมืองเพชร เนี่ยครับ เผาเวลาละกอดครับเอาแล้วอัดด้วยแข้งขวาแข้งซ้ายครับ เตะมันแข้งแหละครับตอนนี้ทางด้านของเจ้าทวีทรัพย์ พี เค แสนชัย เอาเจอ ราคากลางอากาศนี้ไหลไปไกลนะครับสิบห้าช่วงตัวยี่สิบช่วงตัวอีกแล้วครับท่านในช่วงปล่อยตัวยกที่ห้า โอ้นี่แหละครับมวยหมัดต่อยเขาไม่โดน ก็น่าเห็นใจครับ ถ้าเกิดต่อยไม่โดนไม่มีอาการไม่ได้นับนี่เอ้าแม่โดนกับปั้นซ้ายก็มีคือคือถ้าเกิดโดนนี่ก็มีตุปัตตุเป๋เหมือนกันครับ ทวีทรัพย์มาเจอกับปั้นขวา เอาฮุกซ้ายครับพยายามกอดครับทวีทรัพย์แทงเข่าขวาไว้เจอฮุกซ้าย ต่อยระยะสั้นๆครับคิดดูแล้วกันครับถ้าเกิดทิ้งไปทั้งไหลจะเป็นยังไงครับ ฮุกซ้าย เงื้อสั้นเงื้อสั้นฮะเงื้อสั้นอ้าวต่อยซ้าย พยายามกอดไว้ครับทางด้านของทวีทรัพย์อ้าวเอาฟันศอกขวาครับ ฮุกซ้ายครับ เดินครับแข้งซ้ายฮุกซ้าย ฮุกซ้ายไม่โดนครับ ต่อยไปโดนเชือกเจอแข้งซ้ายของทวีทรัพย์แข้งซ้ายครับทวีทรัพย์ โผล่เข้ามากอดอ้าวฮุกซ้ายไม่โดนครับกำปั้นขวาได้ รอบวกศอกขวาครับทวีทรัพย์แข้งขวาไปครับอ้าวแม่เตอกับปั้นขวาครับโอ้ลูกช้าครับกรรมการนับเลยครับ กรรมการนับเลยครับคือโดนสะสมนะครับโดนมั่งไม่โดนบ้าง เนี่ยครับกำปั้นขวาครับ ปั้งเข้าไปโอ้โหพระเจ้าประคุณครับ นี่ขอให้โดนนะครับขอให้โดนครับขอให้ได้ขอให้โดนนะ แล้วก็หลังจากนั้นครับอ่าแล้วก็มารัวต่อยแล้วก็ตีเข่าขวาครับ โดนสะสมแล้วดูซึมไปเลยแล้วก็เสือใหญ่ไม่เข้าแล้วนะครับได้นับแปดครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหครับมวยไทยครับเหลือเชื่อจริงๆครับ อืมมีความสุขครับ เนี่ยครับเสี่ยชายสุโขทัยครับกอดแน่นยิ่งกว่าเมียครับรักมากยิ่งกว่าเมียครับ เพราะว่าเมียเนี่ย ใช้เงินครับไม่ได้หาเงินเหมือนเสือใหญ่ครับสุดท้ายเนี่ยครับหาเงินให้เสี่ยชายได้ครับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์หรือว่าเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรเดิมนะครับก็ทีมงานเดียวกันนะครับเป็นฝ่ายพลิกนรกเลยนะครับเอาชนะทวีทรัพย์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมไปได้อย่างสนุกตื่นเต้น